สวัสดีชาวราศีสิงห์ทุกท่านนะคะ มาพบกับดวงในเดือนธันวาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันค่ะ Temperance นะคะ The Death แปดดาบนะคะ สามเหรียญ หกดาบ สามไม้เท้านะคะ หนึ่งเหรียญ สิบถ้วย The Star นะคะ อัศวินถือถ้วย มาเริ่มดูกันที่พลังงานใบแรกเลยนะคะ สำหรับชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนนี้ แม่หมอมองว่าเร็วๆนี้คุณอาจจะมีโอกาสได้พบกับการเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับการงาน สภาพแวดล้อมที่คุณอยู่ หรือแม้แต่การที่คุณจะได้จบบางสิ่งบางอย่างอะ ซึ่งคุณกำลังรอคอยเวลานั้นอยู่อะ แม่หมอมองว่าในช่วงปลายเดือนนี้คุณอาจจะต้องอดทนอีกสักระยะหนึ่ง แล้วสิ่งต่างๆมันจะจบลง หรือว่าสิ่งที่คุณพบเจอมาสิ่งที่เป็นความเครียด ความวิตกกังวลที่นำพาความหนักใจมาให้กับคุณนะคะ มีโอกาสที่มันจะจบลงในช่วงเดือนนี้นะ ทางด้านการเงินเนี่ยคุณได้ไพ่ The Death แม่หมอมองว่าการเงินในช่วงเนี้ยต้องระมัดระวัง แล้วก็ต้องวางแผนการใช้จ่ายให้ดีๆนะคะ เหมือนกับรายรับต่างๆเนี่ยอาจจะยังไม่เข้ามาตามเป้าที่คุณคิดหวังเอาไว้อะ หรือแม้แต่การที่คุณลงทุนลงแรง แรงกายแรงใจทุ่มเทไปกับการทำงาน แต่เหมือนกับผลตอบรับหรือสิ่งที่คุณควรจะได้ มันไม่เท่ากับที่คุณควรจะได้รับอะ อาจจะได้น้อยกว่าที่คุณคิดนะคะ แล้วก็ในบางท่านเนี่ย ภาระเยอะ หรือว่าอาจจะเป็นเกี่ยวกับหนี้สินหรือว่า สิ่งที่คุณนะเคยทำเอาไว้มันแบบยังไม่เป็นไปตามที่คุณกำลังวางแผนน่ะ อยากจะจบ อยากจะปิดหนี้ อยากจะปิดยอด ปิดทุกสิ่งทุกอย่างให้จบภายในปลายปีเนี้ย แต่ว่าเกี่ยวกับการเงินเนี่ยมันอาจจะยังไม่จบลง หรือว่าบางท่านเนี่ยที่แบบไปกู้เงินมาต้องแบบส่งเป็นดอกเบี้ยไปก่อนนะคะ ช่วงเดือนนี้ อาจจะมีโอกาสที่ค่อนข้างตึงมือเลยทีเดียวนะ สำหรับการเงินของชาวราศีสิงห์ ส่วนสภาพแวดล้อมทั่วไปเนี่ยรอบๆตัวคุณนะ แม่หมอมองว่ามันจะมีความอึดอัดใจ ในบางท่านคุณอยากจะขยับขยาย แต่คุณก็ไม่สามารถทำได้ อยากจะเดินหน้าก้าวหน้ามากขึ้น แต่มันก็ยังไม่เป็นไปดั่งใจนะคะ เพราะฉะนั้นเลยคำเดียวคืออดทนนะสำหรับชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนนี้ ต้องอดทนให้มากๆ อนาคตเนี่ย การที่คุณกำลังแบบพยายามประคับประคองทุกสิ่งทุกอย่างให้ไปข้างหน้า แม่หมอมองว่าการเวลาจะช่วยเยียวยาคุณ การเวลาจะช่วยนำพาตัวคุณไปสู่แสงสว่าง ไปสู่สิ่งดีๆในทางข้างหน้า แม้ตอนนี้มันอาจจะยังมืดมนมองไม่เห็นแสงสว่างนะ เพราะฉะนั้นแล้วชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนนี้ แม่หมอมองว่าเกี่ยวกับ สิ่งที่จะนำความเครียดความกดดันมาให้กับคุณจริงๆเนี่ยอาจจะเป็นเกี่ยวกับการงานด้วยก็เป็นไปได้นะคะ ธุรกิจการงานของคุณเนี่ยอาจจะยังไม่สามารถเติบโตขึ้นได้ ต้องอดทนผ่านช่วงนี้ไปก่อนเนาะ เกี่ยวกับทางด้านความสำเร็จ ความสุข ความสมหวังของคุณเนี่ย The Star มันเหมือนกับตัวคุณเองต้องรู้จักปล่อยวาง ต้องรู้จักแบบ ให้มันค่อยๆเป็นค่อยๆไปด้วยอะ สี่ไม้เท้านะคะ แม่หมอมองว่าคุณจะต้องพยายาม balance ทุกสิ่งทุกอย่างให้มันค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่อยๆให้มีความสมดุลกันก่อนน่ะ คุณถึงจะมีความมั่นคงมากขึ้นนะ มันเหมือนกับตัวคุณอาจจะเพิ่งลงหลักปักฐาน เพิ่งจะเริ่มต้น ยังไม่มีความมั่นคง ยังไม่มีความแน่วแน่พออะ มันเลยทำให้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันอาจจะยังไม่ประสบผล ที่ดีสักเท่าไหร่เท่าที่ควรนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วต้องวางรากฐานวางสิ่งต่างๆให้มีความมั่นคง ปรับพื้นฐานให้ดีก่อนนะ ส่วนใครที่กำลัง คิดอยากจะวางแผนทำธุรกิจหรือทำอะไรใหม่ๆในช่วงเวลานี้อยากจะให้ไตร่ตรองดูให้ดีๆก่อนนะคะ ค่อยๆคิดค่อยๆวางแผนไปก่อน อย่าเพิ่งไปรีบร้อนทำอะไร ช่วงเดือนนี้เป็นช่วงที่คุณจะต้องชะลอ หลายๆอย่างมากๆเลยนะ ชะลอความคิด ชะลอหรือบะหรือแม้แต่การที่จะต้องปล่อยวางความกดดันตัวเองลงบ้างด้วยนะคะ ทางด้านความรักในดวงคนโสด คุณมีโอกาสที่จะได้พบเจอกับใครบางคนที่จะเข้ามาเติมเต็มคุณนะ สำหรับคนโสดถ้ากำลังรอคอยอยู่นะ มีโอกาสที่จะได้พบเจอกับ คนที่ถูกใจตรงสเปคคุณเลยก็ว่าได้ มีโอกาสได้พูดคุยสานสัมพันธ์กันนะคะ มีโอกาสพัฒนาต่อยอดได้ ส่วนทางด้านคนมีคู่นะคะ ในช่วงเดือนนี้ระมัดระวังเกี่ยวกับความคิดเห็นไม่ตรงกันน่ะ มันเหมือนกับมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพยายามควบคุม พยายามเป็นใหญ่ในความสัมพันธ์นี้มากเกินไปอ่ะ เลยทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเกิดความอึดอัดได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วสำหรับคนมีคู่จะต้องแบบเหมือนใส่ใจความรู้สึกกันให้มากขึ้นนะคะ ในช่วงเดือนนี้ ส่วนทางด้านสุขภาพนะคะ สุขภาพของชาวราศีสิงห์แม่หมอมองว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าอาจจะมีเกี่ยวกับระบบโลหิตจาง ระบบหมุนเวียนโลหิตในร่างกาย บางท่านอาจจะเป็นความดันต่ำ บางท่านอาจจะเป็นความดันสูง แล้วก็ในผู้หญิงเนี่ยระมัดระวังเกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์มดลูกเนี่ยอาจจะมีซีสต์เกี่ยวกับระบบรังไข่เนี่ยอาจจะไม่ค่อยดี หรือบางท่านเนี่ยประจำเดือนอาจจะมาไม่ค่อยปกติสักเท่าไหร่นะคะ ในช่วงเดือนนี้ มันเหมือนกับมีความแปรปรวนของฮอร์โมน มีความแปรปรวนของทางด้านอารมณ์ค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะ มาดูพลังงานไพ่สรุปกันนะคะ พลังงานไพ่สรุปอยากจะแนะนำอะไรเพิ่มเติมชาวราศีสิงห์บ้างนะคะ The High Priestess นะคะ ราชินีถือดาบ The Emperor นะคะ The Empress นะคะ สามถ้วย หกถ้วยนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนนี้แม่หมอมองว่าให้ระมัดระวังเกี่ยวกับความอ่อนไหวง่ายมากเกินไป หรือในบางท่านนะพอบทจะแสดงความเข้มแข็งก็คือเหมือนแสดงออกถึงความแข็งกร้าวมากเกินไปนะ เพราะฉะนั้นแล้วให้ระมัดระวังเกี่ยวกับทางด้านทางด้านอารมณ์นะคะ เดือนนี้แม่หมอมองว่าตัวคุณเองมีโอกาสที่จะได้พบปะกับใครบางคนที่เป็นเพื่อนเก่ามิตรภาพเก่าๆคนเก่าๆมีโอกาสได้พบเจอได้ติดต่อได้พูดคุยกันนะคะ หรือว่าในช่วงเดือนนี้พยายามอย่าไปกดดันหรือไปคิดเยอะ อะไรวางได้ก็วางลงบ้างนะสำหรับชาวราศีสิงห์มันเหมือนกับเป็นช่วงที่ตัวคุณเองจะต้องให้เวลาช่วยเยียวยาคุณให้ผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปก่อนน่ะ เหมือนแบบไม่ต้องไปทำอะไรกับมัน ไม่ต้องไปคิด ไม่ต้องไปเครียดอะไรเยอะ คือค่อยๆแบบปล่อยวางลงบ้าง ไม่ต้องไปกดดันเยอะนะคะสำหรับช่วงเดือนนี้ วันนี้แม่หมอก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ